วิธีการฝึกนะ วิธีการฝึก หนึ่งเนี่ยต้องทำใจเลยว่าฉันจะต้องอยู่ท่ามกลางเรื่องวุ่นวายเหล่านี้นะ นี่ประเด็นแรกเลยอย่าไปหาความสงบจากเรื่องเหล่านี้ไม่มีทางแม้แต่ไปสร้างความสงบแบบใดแบบหนึ่งขึ้นมาก็ตาม เดี๋ยวมันก็จะสลายตัว เราต้องทำใจก่อนเลยประเด็นแรกนะเราต้องทำใจนะว่าเราต้องอยู่กับความวุ่นวายเหล่านี้แหละ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ต้องมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีสัมผัสแล้วมีอารมณ์นึกคิดเนี่ยต้องทำใจยอมรับอันนี้ให้ได้ก่อนว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ แล้วประเด็นที่สองคือให้อยู่กับสิ่งที่มันตั้งมั่นเนี่ย ตั้งมั่นเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย แล้วก็ใจนี่แหละให้อยู่ตรงนี้ ผลสุดท้ายอยู่ตรงนี้คืออยู่ตรงปัจจุบันนี่แหละเพราะกายจะเป็นปัจจุบันตาจะเป็นปัจจุบันตาหูจมูกลิ้นกายสถานีรับทั้งหมดจะเป็นปัจจุบัน ให้เข้าใจ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มากระทบก็จะเป็นปัจจุบันยกเว้นข้างใน ข้างในเนี่ยมันจะเริ่มเป็นอดีตอนาคตแล้ว เนี่ยต้องดูให้ชัดก่อน แล้ววันนี้ที่ให้ทำเนี่ยเวลาเราจะเห็นนะว่าเวลารู้กายเนี่ย นี่ตรงนี้เคล็ดลับมันนะเวลารู้กายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่จี้ถ้ารู้ที่กายนะมันจะไม่จี้ไปที่จุดใดจุดหนึ่งจะเห็นทั่วทั้งกายเลย ยืนอยู่มีร้อนอยู่มีเย็นอยู่มีปวดอยู่มีเมื่อยอยู่มีเจ็บอุจจาระปัสสาวะมีกระหายมีกระพริบตามีหายใจถ้าคนไหนอยู่กับกายแล้วเห็นอาการที่เกิดขึ้นกับกายเยอะๆนี่เขาเรียกว่าอยู่กับกาย เคล็ดลับมันสังเกตง่ายๆแต่คนไหนถ้าจมไปในอารมณ์ที่เกิดกับกายเช่นสร้างจังหวะเนี่ยจมไปอยู่กับอาการเคลื่อนไหวอย่างเดียวนี่คือจมไปอยู่กับสิ่งที่เกิดกับกายไม่ได้อยู่กับกายจริงๆให้ดูตรงนี้หรือบางครั้งมันปวดเมื่อยก็จมไปอยู่กับการปวดเมื่อย ปวดเมื่อย ไม่ได้อยู่กับกายที่เป็นส่วนอื่นที่ไม่ได้ปวดได้เมื่อยด้วยอันนี้เขาเรียกไม่ได้อยู่กับกายแต่ไปอยู่กับอารมณ์ที่เกิดกับกายบ่อยๆเหมือน โยมสอยพูดเมื่อกี้นั่นแหละ เวลาตาเห็นอะไรปุ๊บก็จมไปที่รูป รูปใดรูปหนึ่ง ทั้งที่มันมีรูปอื่นให้เห็นแต่ถ้าอยู่กับตาจริงๆนะจะเห็นรูปนั้นแบบเหมือนอย่างกับเราเคยเห็นซูมกล้องไหม แบบซูมเข้าไปให้เห็นรูปนั้นเด่นกับ กล้องที่ไม่ได้ซูมอ่ะที่ขยายวงกว้าง นั่นแหละถ้าอยู่กับตาจริงๆเหมือนตอนนี้อาตมาลองดูสิทุกคนลองรู้สึกที่ตาสิจะเห็นสิ่งรอบๆตัวทั้งหมดเลย มีสีและสันและรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปแค่นั้นเองไม่ได้มีความคิดอะไร ตาหูจมูกลิ้นกายคิดไม่เป็น แต่รับรู้เป็น ให้จะเข้าใจตรงนี้ให้ดีๆ ดังนั้นอาการทั้งหมดนะเวลาอยู่กับกลิ่นสังเกตดูเวลาอยู่กับรสสังเกตดูถ้ามันรู้รสได้หลากหลายในเวลานั้นนะไม่จมไปในรสใดรสหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปกินข้าวจะเห็นถ้าไม่จมไปในรสใดรสหนึ่งปุ๊บอ่ะมันจะรู้รสได้หลากหลายมีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มทั้งเผ็ดทั้งจืด มันก็จะเห็นเวลากินก็ตามถ้าอยู่กับกายปุ๊บจะเห็นเลยมีอ่อนมีแข็งมีร้อนมีเย็นเกิดขึ้นทั้งหมดเลย ในบรรดา ทั้งหมด นั้นให้กลับมาอยู่กับฐานแบบว่าถ้ามันรับรู้อะไรได้เยอะๆไม่ต้องกลัว หลายคนพยายามจะให้มันสงบอยู่เรื่อยๆไง มันเลยว่าไม่คิดมากไม่ได้นะรู้มากไม่ได้นะเดี๋ยวสมาธิจะหาย แต่ถ้าเราตั้งมั่นอย่างเงี้ย ตั้งมั่นอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยให้สังเกตง่ายๆถ้ามันเป็นการรู้กายจริงๆเนี่ย มันจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกาย เต็มไปหมดเลย อันนี้เรารู้กายจริงๆแล้วมันจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดกับกายเนี่ยเดี๋ยวอันนั้นมาเดี๋ยวอันนี้ไปอันนั้นมาเดี๋ยวนี้ไป เดี๋ยวเย็นมาเดี๋ยวเย็นหายเดี๋ยวร้อนมาเดี๋ยวร้อนหายเดี๋ยวเจ็บมาเดี๋ยวเจ็บหายเดี๋ยวเมื่อยมาเดี๋ยวเมื่อยหาย เดี๋ยวลมหายใจเข้ามาเดี๋ยวลมหายใจหายมันจะเห็นแบบนี้เนี่ยก็อยู่กับกาย อยู่กับอายตนะทั้งหมดจะเห็น การไหลผ่านของมัน เยอะขึ้นบ่อยๆวันนี้ลองไปหัดซ้อมนะหัดซ้อม เวลามันเผลอเข้าไปในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็ลองดูซิว่าอะไรหายร่างกายจะหาย ปัจจุบันจะหายอดีตอนาคตจะปรากฏชัด จะเห็นเลย จะเป็นเรื่องของอดีตอนาคตจะปรากฏชัดเลยยาวเลยทีนี้เรื่องภายในจะยืดยาวแล้ว แสดงว่ากายมันหายแล้ว กลับมา set ตัวเองใหม่ โยกตัวขยับตัวให้มันตื่นรู้ตาเห็นอะไรหูได้ยินอะไรอยู่กับปัจจุบันเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าเนี่ยคือความจริงตรงเนี้ย ให้หัดสัมผัสความจริงเฉพาะหน้าตามที่มันเป็น แล้วจิตเราอ่ะ จะเริ่มเบาเริ่มสบาย นะจิตหลายคนบางทีมันไปประคองบางสิ่งบางอย่างรักษาบางสิ่งบางอย่างเอาบางสิ่งบางอย่างทะเลาะกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายใน มันเลยทำให้เราเนี่ยวุ่นวายวุ่นวายในใจเราเองแต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับฐานกายปุ๊บแล้วปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาวุ่นวายเองเราจะเห็นความวุ่นวาย นั่นแหละจิตเริ่มสงบ นะ ให้หัดแบบนี้นะลองฝึกดูซิอยู่กับกายแบบทั้งหมดเลยอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้เลยตอนนี้ ขณะนี้ เอาเป็นอากาลิโกเลยรู้ได้ทันทีเลยเป็นหลัก ลองฝึกการบ้านวันนี้อยู่กับ สิ่งที่ตั้งมั่นคือฐานตาหูจมูกลิ้นกายแล้วไม่ปฏิเสธอารมณ์ใด อย่าปฏิเสธอารมณ์ใดๆปล่อยให้เข้ามาเองก็หายเอง เราจะเห็นได้ชัดเวลาเราอยู่กับเสียงอยู่กับหูเนี่ยจะเห็นชัดเลย อยู่กับหูปุ๊บจะเห็นเสียงผ่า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 นได้ดีกายเหมือนกันอยู่กับกายเดี๋ยวร้อนมาผ่านเดี๋ยวเย็นมาผ่านเดี๋ยวปวดมาผ่านจะเห็นแบบนี้ นะ อยู่กับใจยิ่งหนักเลยพอจิตใจปุ๊บเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีเดี๋ยวความคิดนู่นคิดนี่จะมาผ่านบ่อยๆเข้ามาเพื่อผ่านไปเขาเป็นสิ่งอีกชั้นหนึ่งปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา อยู่แล้วเราไม่ต้องไปปรุงแต่งสร้างเรื่องขึ้นมาซับซ้อนกับเขาหรอกแค่รู้เขาปรุงแต่งก็โอ้ยเพียงพอแล้วมันเยอะจนกระทั่งดูไม่ไหวแล้ว อย่าไปสร้างเรื่องซ้อนไปอีกมันจะ ทำให้เราสับสน นะดูเขาปรุงแต่งไปนั่นแหละ ดูเขาเป็น แล้วจิตเราจะไม่เป็น ประมาณนี้นะ โมทนา การบ้านวันนี้ให้อยู่กับสิ่งที่ตั้งมั่น แล้วก็หัดออก นะออกแล้วก็หัดฝืน นะออกจากสิ่งที่มันปรุงแต่งรอบๆตัว บ่อยๆกลับมาฐาน ตั้งมั่นเนี่ยให้หัดลึกซึ้ง ลึกซึ้ง และดูให้ชัดว่าอันไหนกายอันไหนตาหูจมูกลิ้นกายและอันไหนอารมณ์ ที่ไม่ใช่กายที่มันมาปรุงแต่งอยู่เรื่อยๆเนี่ย ให้ชัดๆแล้วจะเท่าทัน ตรงเนี้ย แล้วมันจะมีสมาธิเองมัน ไม่หวั่นไหวกับอารมณ์เองมันกำลังสมาธิจะเกิดขึ้น